ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกัน
กับนางพันดา
สิไปไสน้อ คือพายกระเป๋านี่
มื้อนี้สิไปหาเงินนะอยู่อ่างจ้า
บ่ <laughs> คือได้มาอยู่นี่ซะนะ
อันมาแวะเก็บกินหมากเล็บแมวก่อน
<laughs>
แซ่บดี
หมากเล็บแมวครับ หมากเล็บแมว โอ้ หมากเล็บแมวสุกแล้ว
คือหมากเหมานี่ล่ะ คล้ายๆ กัน
มา มานี่ เคยได้กินบ่ครับ หมากเล็บแมวครับ
แซ่บเด้อนี่จ้ะ
ดี
ของแซ่บอีสานบ้านเฮา
โอ้ ผมบ่ได้กินโดนเลยเด้อครับ หมากเล็บแมวนี่
น้ำนี่หลาย
ใช่
นี่นี่ น้ำนี่ เดี๋ยวเก็บให้เบิ่ง
แซ่บครับ
ออกส้มๆ หวาน
ๆ แม่น หน่วยกำลังแซ่บครับ
นี่
นะ
แซ่บ กินปะ
<laughs> ขนาดเป็นตากล้องไอ้ดูสิลงไปเก็บหั่น ฮะ มา มา
แซ่บ
กินหมากเล็บแมวกันเด้อครับ ก่อนสิออกไปอ่าง มาแวะกินหมากเล็บแมวซะก่อนครับ ตัวมันบ่ค่อยมีอะเนาะ
แม่น
หายากเลยครับหมากเล็บแมวนี่ดิ นี่ควร นี่ เบิ่งไกลๆ เลยครับ ส้มๆ หวานๆ
เก็บออกไปสู่ยังน่ากินบ่ปะ
ไอ้เบิ่งตอนกิน เบิ่งตอนกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องกินจังซี่ครับ กินหมากเล็บแมวต้องกินจังซี่
ต้อง
ไป เก็บช่วยนากินไป
ไป
เดี๋ยวเก็บหมากเล็บแมวช่วยนากินครับ จังไปพ้อกันอยู่ท่งครับ ไป
มันหยังอันนี้
เก็บหมากเล็บแมวมาฝาก
หมากเล็บแมวบ่นี่
มาเถียงเลยครับ พากันแว่นเก็บหมากเล็บแมวบางอย่างนี่
มันแซ่บ คักๆๆ มักบ่
มักแล้วหมากเล็บแมวนี่
มันแซ่บบ่
โอ้ มันก็แซ่บละหวาน
อยู่หม่อง
มาซิมมัน
หม่องทางแคมป์นั่นแหละ ตอนทางอัน อยากนี่แหละซุมื้อนี้
หมากเล็บแมวตัวนี้
เดี๋ยวสิพารีวิวเถียงนี่นะอีกครับ สิพาเบิ่งทางในว่ามีหยังแหน่
เอาบ่เอา
ไปไล่ควายอีกแล้วพุ่น
พูดควายไปแล้วพูด มันสิอยู่บ่ มันไปอีกแล้วพูด
มา มารีวิวเถียงนี่นะเฮา
อันนี้คือเถียงนี่นะจ้า เอายากินกัน เนี่ยพ่อมีไหม
ยังกินข้าวก้อนหมูเลย
นี่
แมงกีเตาครับแมงกีเตาเสียวมาขัวมื้อนี้
ปากตาตากปลาแห้ง
มองตากปลาแหงบ่นี่
อุ้ยไม่
ข้างในเถียง
เอามันไม่หัวบัวแล้วบอก
มีแล้วเนี่ยนะเอามานี่
อุ้ยอยากไปคูด
จะว่าไปขุดนี่
หัวใหญ่แถวว่าหัวบัว
อยากไปคูดแท้
ซ้ำว่าขุดปีกายเนาะ
อยากไปคูดอ่ะ
จังไปนี่เนาะเบิ่งก็เบิ่งเคยเบิ่งดู
จังไปขุด
ที่นอนอย่างนั้น นี่อยากขับไปนอนเลยแล้ว
เนี่ยไปร้องแล้วบ่
แมง
ที่นอนหัวเข่าแต่ว่าบังลมเลยดีอะครับ
เต็ม
อ้อมเนาะ
เต็ม
อันนี้อุปกรณ์การสร้างแล้วครับ มีมุงขอบ
การสร้างเราเฮ็ดหยัง
นี่มี
มุงขอบ
พื้นบ่
อืม
งามท่อน
ตัดพื้น
ก็เอาออกไปกลางนอน
อืม
เลย
เดี๋ยวข้างนอกมันลมอยู่จังออกไปข้างนอกครับมาเบิ่งแนวกินนี่กักตุนแนวกินเมื่อนี้ได้เขียดครับ ได้เขียดมาลวกเนี่ยพ้นไปสอนเขียดจะหน้าไหมก็เลยลวกไว้
ถอยหลังลง
อันนี้มองกินแล้วไข่เป็ด ไข่เป็ดกักตุนอันนี้ยังกากไก่ไว้ลูกน้องครับสิพร้อมใส่ผักซี่
เกลือ
ขามหวาน
ละสวยใส่ไหมเตา
นี่ละนี่นี่สองสามเมนูใส่ละเมนูที่สามมาตักไหม
เดี๋ยวลองสวย
เอาไปนี่สักก่อน
ทิบเขาลงมาแม่ด้า
อ่ะติ๊บเข่ามาเท่าไหร่ที่ใส่ติ๊บเข่าอยู่นี่นี่ละ
เออหอน
ก็ห้อนเลยเนาะ
เอ๊ะนี่คือมันมีหอดเข่า
เดี๋ยว
รถละแม่
ไม่ติ๊บเดียวนะ
เออมีติ๊บเดียวหั่นละ
แนวละ
นั่นละประตูภาคใต้
ไปกินข้าวซะก่อนครับ
ผู้เพิ่นมากินเขียดนี่
จังพอกันไม่คลิปหน้าครับพอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ทำจำงาน
เอิ้นกินข้าวน้ำบ่กินเด้
พวกเขาคนมา
แกงผักกิเหล็ก มามา